มาลงมาเร็วชานมมาเล่นข้างล่างเร็ว ขอบคุณค่ะขอบคุณ20 ล้านดวงใจนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ชมแมวเหมียวสามสีค่ะ อยู่บนตู้เย็นไม่ยอมลงมา ลงมาเร็ว เร็ว ลงมาลงมา <laughs> ปีนมานั่งเล่นบนตู้เย็น ลงมาเร็วชานม ขอบคุณค่ะพี่วานสวัสดีค่ะพี่วาน ถ่ายไปด้วยหันหน้าหันหน้าหันหลังด้วย <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่วาน สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะพลังเงียบค่ะพี่วาน <laughs> พลังเงียบอยู่ข้างบน ติดด่านค่ะค่ะขอบคุณค่ะพี่วานพี่วานบอกติดด่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชม เจ้าจอมดื้อเจ้าจอมซน ซนซนลงมาแล้วซนซนเร็ว ซนซนลงมาลงมาเออ ไป ไปไปไปเดินเล่นทางนั้นไป ไปไปไป ไปไปไป เอา มาได้ยังไง <laughs> กดผิด ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกเลิฟทุกไลค์เลยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณพลังเงียบนะคะ28ล้านดวงใจนะคะ28หรือ23มองไม่ชัดเลย สวัสดีค่ะคุณเอขอบคุณนะคะคุณเอ มาชมแม่เหมียวกันค่ะแม่เหมียวสามสีนะคะ เดินไปเดินมาไม่อยู่นิ่งเลย ไม่อยู่นิ่งเลยหิวข้าวใช่ไหมอ่าหิวข้าวหิวข้าวมามา มามาเร็วเร็ว กินข้าวนี่เร็วขนม กินข้าวนี่มา กินข้าวไหม เดี๋ยวหาของเล่นเขาก่อนของเล่นเขาอยู่ไหนเนี่ย ของเล่นอยู่ไหนนี่มาแล้ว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  เร็ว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  เร็ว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  เร็วกระโดดกระโดดเอาไปไหนละ มานี่เร็ว ชอบเดินเข้าห้องน้ำ มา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  ชานมอยู่ไหนนะ ชานมอยู่ไหนนะ เร็วเร็วเร็วออกมาจับแล้วออกมาจับแล้วจับนกแล้ว จับนกแล้วจับนกแล้วทานม เดี๋ยวแอบไม่ยอมออกมา ทานม นกหนีไปแล้วนกหนีไปแล้ว ไม่ยอมออกมา แล้วดูท่าค่ะ ดูท่าค่ะ ดูท่าครับ หมอบอยู่ในห้องน้ำ <laughs> มาเร็วออกมาเร็วทานม เร็ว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  อุ้ยไม่มาไปแล้วนกไปแล้ว นกหนีไปแล้ว หนีไปแล้วทานม ยังไม่ออกมาอีก ยังไม่ออกมาอีกเหรอ เร็ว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 ออกมาเร็ว ทานม โอ้ยพี่ๆเขาเวียนหัวแล้วเนี่ย เนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ย เนี่ย เร็วเร็วเร็ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ย สไลด์มาเลยสไลด์มาแต่ไกลเลย สไลด์มาแต่ไกลเลยเอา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  จับแล้วจับแล้วจับแล้ว อุ้ย อยู่ไหนละ นกอยู่ไหนละ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย <laughs> ขอบคุณนะคะพี่วันพี่วันมาจอดนะคะทำงานค่ะพี่วัน ได้เลยค่ะ ได้11 นาทีแล้วเนาะ ขอบคุณนะคะ